เจ้าคุณปู่ โอ้โห โอ้ อย่างแรง โอ้ยสภาพ โอ้ โอ้โหนะ สภาพ โอ้ยฝนกระตก ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องสีเหลืองไหลยนต์นะครับผม มาครับผมวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอนาทม จังหวัดนครพนมครับมามาดูเจ้าคุณปู่คันนี้ครับ วันนี้เอาหกล้อมาเลยนะครับเพราะว่าราคาคุยกันเรียบร้อยแล้วครับถ้า อ่า เป็นไปตามที่เขารายงานมาก็หิ้วกลับครับ นี่ฮะ คันนี้เลยหัวยาว Isuzu ที เอ็กซ์ นะครับไม่ใช่แมคโครนะครับ ไม่ใช่แมคโครอู้เกียร์อะไรนั่น โอ้ช่วงล่างนิสสันเลย เป็นช่วงล่างนิสสันนะครับเฟืองท้ายนิสสัน แหนบใหญ่ด้วย โอ้โหเป็นช่วงล่างของนิสสันเลยนะครับนะฮะ โบกี้ของนิสสันเลย <coughs> อ่ะเดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ใส่เลย โอ้โหคันหน้ากว้างด้วย เนี่ยขึ้นคันนี้ครับ คันนี้ไม่ขายว่าคันนี้ เนี่ยฮะ ดูครับสภาพ แต่เห็นสภาพอย่างนี้ นะฮะไม่เห็นสภาพอย่างนี้เดี๋ยวมาดูเครื่องมาดูเครื่อง นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูเครื่องครับ ว่า เครื่องจะเป็นแบบไหน นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวคอยมาดูเครื่องครับ โอ้เป็นเกียร์ เอช โอ หกเกียร์ด้วยครับ เป็นเบรกลมกระเทย เป็นเกียร์ เอช โอ ด้วยครับ อือหือดู ยังไม่เป็น เบรกทิฟฟี่เต็มตัว เอาแบตใส่เลยพี่ โอ้โห หัวยาวอะไรนี่คัสซีเริ่มเทิมเลย ของแปลกเมืองนครพนม มีสโล เกียร์กลางด้วย เกียร์กลางก็ไม่รู้ของรุ่นไหน ดูครับ อืม มีแต่ของใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ขึ้นสองร้อยแล้วมั้งนี่ ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ แต่กระบะก็บิดบิดเบี้ยวๆหน่อยครับแต่เหล็กนี่โอ้โห ดูเสริม แต่หัวเป็นหัว อีซู ที เอ็กซ์ นะ โอ้เป็น สองเพลาด้วยนะครับนะฮะแต่เขาตัดสองเพลาออก ดิน ดิน <laughs> ถมจนไม่รู้ว่าเป็น เป็นรุ่นไหนละ โอ้ตัวนี้เป็น เป็นเกียร์นิสสันนะครับ เป็นเกียร์นิสสันน่าจะเป็นแปดเกียร์แล้วนะฮะตัวนี้ เกียร์กลางนะยังสวยอยู่เลย ดูครับอุปกรณ์ เฮ้ยเขาคัสซีทำไมมันหน้าใหญ่จังเลย โอ้โหเหล็กมันไม่ใช่น้อยๆนะนี่ ไม่ใช่เบาๆ เฮ้ย นี่ครับผม แหมมันตัดต่อว่างไหนวะ นี่มั้งนี่ตัดตัดตรงนี้ป่ะนี่ ข้างหน้าเป็นหัวยาวข้างหลังเป็นคัสซี่ของเงี้ยหมดเลย เฮ้ย เกียร์ เอช โอ ป่ะวะ เอช โอ เอช โอ หกเกียร์หรือห้าเกียร์ป่ะตัวนี้วะ แต่น้ำมันเยอะมากเลย เดี๋ยวค่อยมาดูคอยดู เดี๋ยวเช็คน้ำก่อนพี่ เช็คน้ำเช็คน้ำมันก่อน โอ้ฝนตกอีกแล้ว
เร็ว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 
เร็วอีกอย่างเดียวนี่ ผมไรธรรมดาครับ มาดูเครื่องยนต์ครับ เดี๋ยวครับเบื้องเลยเจ้าถอยรถออกไปครับเบื้องเลยดิ
น้ำ
เออ ขึ้นมาได้
น้ำเติม
เติม
เติมรถเติม หม้อน้ำเนี่ย
เจ้าก็ยกขึ้นสูงเลยเนาะอันนี้ไหม พี่ เออ เออ
ใส่หัวกูเลย
เอาไหมครับมาเนี่ย
เอ้ไม่บ่มี
ไม้อยู่ใส่
ไม่บ่มี
ดูครับ ดูหัวยาวเจ้าคุณปู่ใส่ เอช โอ เจ็ด ซี Turbo เลย อย่างเจ๋วมีน้ำมันเครื่องประมาณ
มี
แต่เทอร์โบนี่เขาแปลงมา ตรงนี้คอมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นเครื่องครับว่าจะเป็นแบบไหน นะ มันจะวีดไหม นี่ฮะมีปั๊มลมนะตอนนี้ เอช โอ เจ็ด ซี Turbo
ตุง
ไม่อยู่ใช่
ตัวเล็กตัวน้ำเจ้าไม่ค่อยขำก็เข้า เล็กตัวนั้นไม่ผมขำครับขำก่อน หาน้ำมาเติมหม้อน้ำมัน หัวมาแปดข่อยขันตั้งแต่แนนอยู่
ครับผม เม็ด เออ สิหนีบข้อแล้วเว้ย โอ้หนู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 พี่พี่หนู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 
เอาวาง
มันต่ำนะจำนี่ดิ ต่ำนะ
มันต่ำมันต่ำเลยโอ้โหจับ
มันต่ำมันต่ำ
เออนี่น้ำ เอาเอาเท่
เอาที โอ้เก็บสมมโนขั้วหรอปะ โอ้ย มีทะเบียนเฉยนะคันนี้แต่ทะเบียน น่าจะไม่มีชุดโอนแล้วมั้ง โอนไม่ได้หรอกผมดูแล้วสภาพแล้วเครื่องเครื่องอะไรไม่ตรงหรอกนะฮะ นี่ วันนี้เขาเรียกหนังสติ๊กแต่แถวนี้เขาน่าเรียกน่าจะเรียกมากระถุน <laughs> นะฮะ หนังสติ๊ก
น้ำมันเฮียใส่
ฮะ เอา
น้ำมันเฮียใส่
โมเฮียนะ
น้ำมันเฮียอยู่
ใส่ดูนี่ ก็เติมได้ไหม เอามันไปอย่างฮอดพุ่นโอ้น้ำเพิ่น
ฮะ
เพิ่นเทน้ำอยู่ซื้อ
โอ้ตกใจหมด้
โอ
โอ้เที่ยอยู่พี่น้ำก็สิไหลอยู่พี่
นั่นพุ่น โอ้น้ำคือหัวอะไรนะ เอาขอให้เครื่องผ่านก็โอเค นะครับมันเดี๋ยวลากกลับเลย โอ้เสียงดีเราจะร้องนะมันจะติดลิขสิทธิ์ ป้านานยี่สิบลิตรใส่ยังหมดเต็มอยู่เอาเต็มแล้ว เอา
นักร้องมาแต่ไส
อืม
พ่อบ่น้ำ
รอแล้วครับ
พ่ออยู่ครับเดี๋ยวผมหาเงี้ยตีกิ๊กอะไรเล็กน้อยก่อน
โอ้จอดโดนแล้ววะนี่
บอก
คันนี้ไหม จอดปีกายนี่ติ เครื่องมันมันหมดใช้งานบ่ได้ติเพิ่นคือบ่ คือบ่ไป
ฝนหน้าฝน
บ่ คือบ่หาแล่น
หน้าฝน
อืม
เฮ็ดบ่ได้
เอารถดำเหมือนบ่มีจะคันเลยวะมีแต่รวมเด้
ตัวรวม
อ๋อ
หน้าฝนทำงานบ่ได้
เออ
ไปโจ๊กกับตายจอดอ้างง่ายกลางป่าไปสิไปนอนเฝ้า
บ่ อืม กันบางพอดีเอาไปสตาร์ทบ้าง
ตาตกกระตุ้มเลยเนาะ
บ่ตื้มเลยมันบ่ ต่อถือว่าเจ้า
บ่ได้ดึงหยังบ่นี่
บ่ โอ้โห เทอร์โบมันล่ะนั่น ไอ้คอท่อมันแตก ไม่ได้แตกแล้วตรงนั้นมันดังเลย นี่ขึ้นมา เลยเสียงดังหน่อย โอ้เสียชื่อ เอช โอ เจ็ด ซี เลย
หม้อน้ำหม้อน้ำมันอยากขึ้นเด้อ
ครับ
เขาบอกคุณบอก
เออผมเป็นอย่างดอกเดี๋ยวผมขอลองเครื่องซื้อเดี๋ยวผมลากเมื่อ เสียงล่มเลย เอาดับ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  โอ้กล่องอากาศมันรุดสายกล่องมันรุดเห็นไหมกล่องหม้อลม มันเลยเสียงลมมันเลยอันดังใช่ไหม ไม่น้ำมันเบิดบ่ เอาถอยเลยพี่ หักถอยไปดู เอาซุปใส่คือเก่าอะไรพี่ โอ้ยเผาคางทางนี้ ปลุกเจ้าคุณปู่ครับโอ้ยเสียง เดี๋ยวค่อย เฮ้ยท่อ แหม่ ท่ออะไรโอ้ นะ แต่เลือดตนนะ รถนะ เดี๋ยวดูเครื่องก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยดูน้ำ โอ้หลุดแล้วโอ้ โอ้ โอ้ลำบากหน่อยครับ เนี่ย เนี่ยครับเสียง เสียงลมมันออกตรงนี้ครับ มันหลุด นะฮะ เสียงลมมันหลุดมันเลยป๊อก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 ครับ อ่ะ โอ้เครื่องก็มีอายหน่อยครับ มีอายจางๆครับ มันออกแล้วนะ power มีแต่ไม่ได้ใส่นะครับ น่าจะปล่อยทิ้งเลยเนี่ย มีปั๊ม power อยู่ เอาขนาดพี่ ลมเบรกมีปะถอยถอยฮักไปพุ่น เจ้าคมปู โอ้โห โอ้ อย่างแรง มันเหยียบพ้นแล้วบ่นะ โอ้โหรถมา แล่น้อมนะเพ่ เพ่แล่น้อมมานะแล่น้อมพูนก่อนนะเอาเอาแล่อ้อมมาพูนนะ แล่น้อมเบื้องน้ำนะว่าน้ำมันเดือดบ่แล่นขี่ออกมานี่นี่นี่ตามถนนคอนกรีตตามมานี่นี่ เอาลองดู นี่แหละอ้อมเนี่ยอ้อมคอนกรีตตลาดเนี่ย โอ้ยสภาพ <laughs> บิดเบี้ยวหมดแล้วครับ ตัวถัง <laughs> โอ้ โอ้โหดอะ สภาพ <laughs> โอ้ยฝนกระตก เอา อุ้ย นะฮะ เดี๋ยว คุยกันก่อนนะครับเดี๋ยวให้เขาปลดเลยนะฮะเดี๋ยวดูเครื่องก่อนเดี๋ยวดูน้ำก่อนมันเดือดไหม นี่ฮะเรียบร้อยครับ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยรถคันนี้นะ มีทะเบียนนะครับมีทะเบียนมีชุดโอนครบนะ มีทะเบียนมีชุดโอนครบแล้วก็ <coughs> หมายเลขเครื่องเข้าเล่มแล้วนะตัวนี้ โอ้โหอย่างจ้าบเลยฮะ ทะเบียนขาดกี่ปีเนี่ยดูดิ โอ้ขาดเกินแน่นอนครับทะเบียน แต่หมายเลขนี่ ขาดเกินครับ หมายเลขคัสซีหมายเลขเครื่องหมายเลขคัสซี ไม่รู้ว่ามันจะโอนผ่านไหมครับแต่เขาเปลี่ยนหมายคัสซีมานะแต่เนี่ย เปลี่ยนหมายเลขเครื่องแล้วนะครับเนี่ย เอช โอ เจ็ด ซี ที นะ ตัวนี้นะครับ หมายเลขเครื่องตรงอยู่ครับ ไปครับผมลาก เขาจะถอดเสื้อให้ยัง โอ้ย นะปะเดี๋ยวลากข้ามคือภูพานครับวันนี้ ถ้าฝนตกผมก็น่าจะเปียกแล้วครับวันนี้ดีอยู่มีกระจกนะครับ เนี่ยไปครับผมฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายครับผม คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับใครจะขายรถก็ลองติดต่อมาครับ ว่าซื้อ ทั่วประเทศอยู่แล้วครับผม นะฮะทางภาคกลางเดี๋ยวรอ ก่อนนะครับเดี๋ยวเก็บงานทางภาคอีสานก่อนครับ นะฮะ ไปครับผม